โอเค เราก็มาต่อกันนะครับ จาก อี พี ที่แล้วเราพูดถึงเรื่อง on action ไปนะครับ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ label เหมือนกันนะครับ แต่เป็น label แบบ control ก็คือสามารถเปลี่ยนข้อความได้เลยนะครับ จากข้อความที่เรากำหนดขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ตามนะครับ โอเค ก็ไปเรื่องต่อไป ผมก็ขอก๊อปโค้ดจากเรื่อง on action มาก่อนนะครับ แล้วก็ new record ใหม่ paste ลงมา จะตั้งชื่อหัวข้อว่า label control ประมาณนี้ เสร็จแล้วผมจะทำการลบปุ่มออกไปให้หมดก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่สับสนในการแสดงตัวอย่าง นี่นะครับ พวกนี้ผมจะลบไป ให้เหลือเปล่าๆอย่างนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะเขียน label แบบธรรมดาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนก็ได้นะครับ สักตัวหนึ่งจะได้มีอะไรไว้โชว์ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ แท็บมานะครับ เขียนแท็กเปิดนะครับ ตามด้วยชื่อก็คือ label แต่คราวนี้ถ้าเป็น label ธรรมดาเราก็จะเขียนว่าเท่ากับ แล้วก็ตามด้วยข้อความไปเลยนะครับ อย่างนี้ คราวนี้ถ้าเราจะใช้เป็น label control เราก็ต้องเขียน control ด้วย เป็นตัวใหญ่นะครับ ตัว C แล้วก็นอกนั้นตัวเล็กหมด control ตามด้วย ไอ ดี กำหนด ไอ ดี นะครับ เท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote เราจะให้ ไอ ดี ชื่ออะไรจะต้องไม่ซ้ำนะครับ อันนี้ผมให้เป็น แอล บี แอล option หนึ่ง แล้วกันนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ หนึ่ง แล้วก็ออกมาจาก double quote วรรคคราวนี้เราก็มาตามด้วย label ที่เราต้องการก็คือ label ธรรมดา เท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote อันนี้ก็ตั้งชื่อธรรมดานะครับ เหมือนเดิม ผมจะเขียนว่าสร้างฉลาก หนึ่ง แล้วกันนะครับ แล้วก็ออกมาจาก double quote slash แล้วก็แท็กปิด นี่คือการสร้าง label control แบบ fix ตายตัวนะครับ ก็คืออยู่ในคำสั่งเลยว่าจะให้ชื่ออะไร มันจะแสดงอยู่ข้างบนตรงแถบของกลุ่มตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูกัน ก็ปิดไปนะครับ แล้วก็ไปที่เมนู Database Tools เข้าไปที่ Compact and Repair Database เป็นการ Restart โปรแกรมใหม่ จะเหมือนกับการเปิดปิดโปรแกรมใหม่ แต่จะสะดวกกว่านะครับ แล้วก็ไปที่ฟอร์มตัวอย่างเช่นเคยนะครับ คลิกขวาเลือก Design View Property ของฟอร์มนะครับ Other Ribbon Name จากบทที่แล้วเป็น On Action ตอนนี้เราขึ้นหัวข้อใหม่ ชื่อว่า Label Control นะครับ ก็เลือกไปแล้วก็ Open Double Click เปิดขึ้นมาดู ก็จะขึ้นนะครับ ตัว Label Control ก็คือตัวที่ข้อความอยู่ข้างบน บนกรุ๊ปก็คือกรุ๊ปของฉัน นี่นะครับ Group ไอ ดี Control ตัวนี้สามารถตั้งชื่อ Label ได้ก็คือกรุ๊ปของฉันหนึ่งก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน Label Control ก็คือ Control ใน Group Control อีกที ซึ่ง Label ที่สำหรับการสร้างข้อความก็จะอยู่ข้างบนตรงกรุ๊ป จะมีลักษณะต่างกันนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เป็น Dynamic นะครับ คือแปรผันตามอะไรก็ได้ที่เรากำหนด โดยอันนี้จะเป็นการ fix ไว้ก่อนนะครับ ลักษณะของการ fix ก็คือสร้าง label แบบนี้เลย โอเค คราวนี้จะมาดูแบบที่สองนะครับ ก็คือการสร้างแบบเปลี่ยนข้อความได้เอง อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเราอยากทำข้อความให้มันเป็น Dynamic ได้ เราก็ต้องเพิ่มโค้ดตรงบรรทัดแรกนี้นะครับ Custom ยู ไอ หลังบรรทัดนี้เราก็วรรคเราก็เพิ่มคำสั่ง on load L ตัวใหญ่นะครับ L O A D load เท่ากับ แล้วก็ double quote double quote เข้าไปใน double quote ตามด้วยชื่อฟังก์ชันที่เราจะเขียนต่อไปนะครับ อย่างในที่นี้ผมจะสร้างฟังก์ชันในขั้นต่อไปนะครับ จะให้ชื่อว่า call back on load ประมาณนี้ อันดับที่สองนะครับ เราก็กลับไปที่ตัวโมดูลของเราที่เราทำการเขียนโค้ด ให้เราทำการสร้างตัวแปรขึ้นมา สอง ตัวนะครับ ในส่วนของพื้นที่ใน decoration ตรงนี้นะครับ ประกาศเป็น public ให้ชื่อว่า G O B J แล้วก็ ribbon as เป็น I R ก็คือ I ribbon U I หนึ่งตัวนะครับ ต่อไปตัวที่ สอง ก็ public B O L แล้วก็ label as เป็น string ตัวนี้จะอยู่ในส่วนของพื้นที่ decoration ก็คือข้างบนตรงนี้เลยนะครับ ทั้งบนสุดของตัวโค้ดโมดูล โอเค จากนั้นก็ enter เรามาเขียนฟังก์ชันตามที่เมื่อกี้เราเขียนไว้ใน onload คำสั่งบนฟอร์มเมื่อกี้นะครับ ก็คือประกาศเป็น public function เหมือนกัน แล้วก็ sub ชื่อเมื่อกี้ก็คือ call back onload วงเล็บเปิดวงเล็บปิดเข้าไปในวงเล็บ ซึ่งมาตรฐานเราจะมีพารามิเตอร์ก็คือ ribbon as i ribbon U I ออกมาจากวงเล็บแล้วก็ enter นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้ ที่เรากำหนดว่าเวลา onload ให้ไปอ่านฟังก์ชันนี้ โอเคนะครับ จากนั้นก็ให้เราเขียนคำว่า set gobj ก็คือตัวนี้ ribbon set ตัวแปรตัวนี้นะครับ ให้เท่ากับพารามิเตอร์ตัวนี้ก็คือ ribbon โอเค แค่นี้เองนะครับ จากนั้นก็ enter สร้างอีกฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมานะครับสำหรับการเรียกใช้งาน อันนี้ผมก็จะสร้างฟังก์ชันเป็น public เหมือนกันนะครับ public sub ให้ชื่อว่า get label วงเล็บเปิดวงเล็บปิดเข้าไปในวงเล็บนะครับ ข้างในก็จะมีพารามิเตอร์ชื่อ control as เป็น i ribbon control แล้วก็ comma วรรค by left แล้วก็ label ออกมาจากวงเล็บ enter นะครับ แล้วก็ tab การสร้าง argument by ref นี่ก็คือการที่ยอมให้ตัวแปรนะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้จากฟังก์ชันที่เราใช้งานอยู่นี่นะครับ ซึ่งมันจะต่างกับ by val ก็คือจะเปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้ตรงตัว argument นะครับ พอมีฟังก์ชันอย่างนี้แล้วเราก็จะสามารถรองรับคำสั่งต่างๆ ได้นะครับ โดยให้เราเขียนคำว่า select ไว้ก่อนเลย คล้ายๆกับที่เราเคยทำประมาณอย่างนี้นะครับ พวก select case อย่างนี้นะครับ ก็เขียน select case control id แล้วก็ end select เขียนอย่างนี้ไปก่อน โอเค จากนั้นเราลองมาที่ฟอร์มดู ผมจะสร้างกรุ๊ปใหม่นะครับ อีกกรุ๊ปหนึ่งแยกออกมาเพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ ก็ถ้าไม่อยากเขียนก็ก๊อปมาได้เลยนะครับ อีกกรุ๊ปหนึ่ง copy enter แล้วก็ paste ลงมาเป็นกลุ่มที่ สอง แต่กลุ่มที่ สอง นี้ชื่อ ไอ ดี ต้องห้ามซ้ำกันนะครับ ไม่งั้นมันจะ error แล้วก็ไม่แสดงผลทันที ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเป็นสองกลุ่มของฉันนี่ตรง label นี่ซ้ำได้นะครับจริงๆ แต่ก็อย่าให้ซ้ำดีกว่านะครับ จะได้รู้ว่าเป็นอันที่ สอง ส่วน ไอ ดี ก็เหมือนกันนะครับ ตรง LabelControl ตัวแรกของกลุ่มแรกเราให้เป็น option หนึ่ง ตรงนี้ก็เป็น option สอง จริงๆเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ที่ตั้งมาทั้งหมดนี้ แต่จะให้ดูง่ายก็เป็น หนึ่ง สอง จะได้เป็นตัวอย่างที่ดูง่ายนะครับ ส่วนฉลาก อ่ะ ผมลองให้เป็น สอง ดูก่อนก็ได้ เดี๋ยวมาดู พอเรารีสตาร์ทมันก็จะเป็นตัวกรุ๊ปอย่างนี้ขึ้นมา สอง ช่อง เป็น หนึ่ง กับ สอง โอเค แล้วก็ไปที่ Database Tools Compact and Repair Database Yes เซฟไปก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เปิดฟอร์ม นี่นะครับ เราก็จะได้ สอง กรุ๊ปก็คือ สอง ช่องนี้ขึ้นมา ก็คือสร้างฉลาก หนึ่ง สอง กรุ๊ปของชั้น หนึ่ง สอง คราวนี้เนี่ย ตรงนี้เราจะให้เปลี่ยน โดยใช้คำสั่ง วี บี เอ แทนที่จะมากำหนดในนี้นะครับ ซึ่งมันจะยุ่งยาก เราสามารถ control ได้ไม่ว่าตอนช่วงเวลาไหนก็ตามนะครับ โดยการเปลี่ยนจากคำสั่ง label ตัวนี้นะครับ ให้ใช้เป็น เดี๋ยวผมลบไปก่อนเลยก็ได้ get label นะครับ get ตัว L ตัวใหญ่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ A B E L ส่วนตัวข้อความนี้แทนที่เราจะเขียนเป็น text อย่างนี้นะครับ เราก็ไปอ้างชื่อฟังก์ชันที่เมื่อกี้เราเขียนในโมดูลนะครับ ก็คือตัวนี้ get label ตัวนี้นะครับ ก็บอกว่าให้ไปอ่านในนี้ ก็ paste ลงมา โอเค ก็บอกว่าตัว group สอง ตรง label เนี้ยจะใช้ชื่อว่าอะไรให้ไปอ่านในฟังก์ชันเอา เราก็มากำหนดในฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้เป็น ไอ ดี แอล บี แอล option สอง ใช่ไหมครับ แล้วก็มาในฟังก์ชัน get label ตรงโมดูล แล้วก็กำหนดเลยนะครับว่า case ถ้าเป็นมาจาก แอล บี แอล option สองนะครับ แล้วก็จะให้ label เท่ากับตัวแปรที่เมื่อกี้เราสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อให้มันจะได้เป็นตัวแปรที่เอาไว้รับค่าว่าเราต้องการจะเปลี่ยนค่าข้อความเป็นอะไรนะครับ ก็คือตัวนี้ bol label อย่างนี้ โอเค คราวนี้กลับมาที่ form ผมจะลองสร้าง text box แล้วก็ปุ่มขึ้นมานะครับกำหนดในนี้เลย ให้เปลี่ยนข้อความในนี้บนฟอร์มตรงนี้นะครับ ก็ไปที่ design แล้วก็เมนู design นะครับ เลือก text box ขึ้นมาตัวหนึ่ง label เดี๋ยวผมตั้งชื่อไว้แล้วกันนะครับ อ่ะ โอเค ให้ขนาดเป็นสัก สิบสี่ label นี้อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางหมดเลยก็ได้นะครับ จะได้เห็นชัด ข้อความผมจะให้เป็นคำว่าใส่ข้อความ label อย่างนี้นะครับ เป็นตัวอย่าง เสร็จแล้วตัว text box ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น txt underscore chg นะครับ change lbl ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ทำปุ่มขึ้นมาอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ในการทดสอบใน design ปุ่มนี่ cancel ไป ไปที่ format ตัว use theme ไม่ใช้นะครับ แล้วก็ caption คำว่าผมให้เป็น label control เลยแล้วกัน เอาเป็นสีตัวใหญ่ด้วย จากนั้นก็เข้าไปที่ event นะครับ เลือกที่ on click ของปุ่ม โอเค กดปุ่ม สาม จุดนะครับ เลือกที่ Code Builder โอเค แท็บ จะมาเขียนโค้ดกำหนดในนี้แทนนะครับว่ากำหนดตัวแปรเมื่อกี้ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ก็คือ bol label ก็คือตัวที่เราสร้างตรงโมดูลตรงนี้นะครับ bol label วรรคนะครับ เท่ากับผมจะใช้ฟังก์ชัน nc ด้วยนะครับ เป็นการกำหนดเพื่อมีค่าว่างก็จะให้กำหนดเป็น null ไปเลย วงเล็บเปิดวงเล็บปิด แล้วก็เข้ามาในวงเล็บ แล้วก็กำหนดให้ค่าตัวแปร bol label เท่ากับตัว text box ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือ me txt chglbl ก็คือตัวที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ บนฟอร์ม ตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้คำสั่งในการ refresh ตัว ribbon menu ได้นะครับ โดยเขียนคำสั่งว่า g o b j ribbon dot invalidate control ตัวนี้นะครับ แล้วก็วรรคตามด้วยชื่อ control ไอ ดี ที่เราต้องการให้ refresh นะครับ โดยต้องอยู่ภายใต้เครื่องหมาย double quote double quote แล้วก็เข้าไปใน double quote นะครับ ในที่นี้ผมจะให้เป็น ไอ ดี ตัวไหน ก็คือตัวผมเปิดฟอร์มขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้ แอล บี แอล option สอง ไอ ดี ตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้ชื่อนี้ ในการให้มัน refresh ก็คือตรงนี้ ก็ paste ลงมา โอเค save yes ไปที่ text box ที่เมื่อกี้เราสร้างขึ้นมาใหม่ ลองทดสอบดูนะครับ สมมุติผมจะให้ชื่อเป็นคำว่าทดสอบ ผมก็กดตรง label control จะยังไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการเขียนใหม่ เพราะฉะนั้นให้ทำการ restart โปรแกรมอีกรอบหนึ่งนะครับ ปิดไปก่อน แล้วก็ไปที่ database tools compact and repair database เป็นการ restart โปรแกรมใหม่ หรือใครจะเปิดปิดใหม่ก็ได้นะครับ เหมือนกัน จากนั้นก็เรียกฟอร์มขึ้นมาใหม่ คราวนี้จะเห็นว่าพอค่าใน text box ไม่มีค่า ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปไม่มีค่าเช่นกันนะครับ โอเค เราเขียนคำว่าทดสอบ กดปุ่ม label control ก็จะมีคำว่าทดสอบขึ้นมาแทน เปลี่ยนคำว่าเป็น ตัวอย่างการทำ label control ก็กดปุ่ม ก็จะขึ้นตัวอย่างการทำ label control นะครับ แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้ตลอดเวลา คราวนี้เรามาดูตัวอย่างว่าอย่างสมมติผมต้องการให้แสดงชื่อตรงนี้เป็นชื่อ username ใน Windows ก็คือไฟล์นี้ไม่ว่าเอาไปเปิดที่เครื่องไหน เวลา user login เข้ามานะครับ ก็จะขึ้นชื่อ user ที่ register ใน Windows ไว้นะครับ ว่าจะเป็นชื่ออะไร หรือจะเป็น computer name ก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ ที่เราจะสามารถกำหนดได้ คราวนี้เราก็กำหนดได้โดยการ คราวนี้ผมก็สร้างขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วกัน ก็ copy กลุ่มที่ สอง มานะครับ enter แล้วก็ paste My group สอง เราก็เปลี่ยนเป็น สาม กลุ่มของฉันก็เป็น สาม Label option ครับ สอง ก็เป็น สาม โอเค คราวนี้ตัว get label เราก็กลับไปที่ตัวฟังก์ชัน get label ของเรานะครับ ตัวนี้เราก็ต้องเขียนเพิ่มว่า case double quote double quote เข้าไปใน double quote L B L option มาเป็น สาม enter label เราจะให้เท่ากับ environment ก็คือ environ มี string ด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดเข้าไปในวงเล็บ double quote double quote เข้าไปใน double quote คำสั่งที่จะใช้นะครับสำหรับการแสดงชื่อ username ของ Windows ก็คือคำว่า user name ประมาณนี้ มันจะแสดงคำไหนเราก็สามารถดูได้นะครับในการ copy มาใส่ใน immediate ก่อน แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถามนะครับ แล้วก็ paste ลงไป เป็นคำสั่งนี้ ก็ลอง enter ดู นี่ครับ username ของผมจะใช้ชื่อว่า chuth ง่ายๆก็คือในโฟลเดอร์นี้นะครับ hard disk drive C ของเราที่ user นี่นะครับ จะมีชื่อโฟลเดอร์ user ที่ใช้งานอยู่นะครับ อันนี้ผมใช้คนเดียวก็จะมีชื่อผมคนเดียว แต่ถ้ามี login user อื่นก็จะมีโฟลเดอร์ user อื่นขึ้นมา อันนี้จะเป็นของผม เพราะว่าผมล็อกอินด้วยชื่อนี้ก็จะเป็นชื่อ chuth ก็จะเป็นชื่อเดียวกันตรงนี้นะครับ ก็จะแสดงขึ้นมา ในกลุ่มของชั้น สาม แทน ตรงหัวข้อนี้ โอเค เรามาลองดูกันก็เหมือนเดิมนะครับ ปิดไปที่ database ทู เข้าไปที่ compact and repair database save ก่อนนะครับ yes อันนี้ก็เปิดใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ chuth อันนี้แล้วแต่นะครับ ลองไปทำดูถ้าเป็นเครื่องใครก็จะชื่อคนละอย่างกับผม ในตัวอย่างตัวนี้นะครับ จะไม่เหมือนกันตามแต่ user ที่ล็อกอินเข้ามาใน Windows ส่วนถ้าจะเป็น Computer Names ก็แค่เปลี่ยนตรงนี้เป็นคำว่า Computer Name อย่างนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูก็ได้ Enter อ่ะ Computer Name ของผมจะชื่อว่า Surface Book สอง นะครับ ก็จะเป็นชื่อนี้แทน โอเค ก็ลองปิดลงไปเปิดใหม่ดู ก็จะเป็น Surface Book สอง เวลาเอาไปเปิดบนเครื่องอื่นก็จะเป็นชื่อตามชื่อเครื่องนั้น ก็เราก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้กับหลาย ๆ อย่างที่เราอยากจะให้แสดงหัวข้อยืดหยุ่นนะครับ ตามที่เราต้องการได้ อาจจะเป็นงบการเงินเลขรวมสรุป เราก็สามารถชูขึ้นมาอยู่ในนี้ได้เลย มันจะแปรผันตามคำสั่งที่เราต้องการทำประโยชน์คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ LabelControl จะเป็นข้อความที่แสดงบรรทัดบนสุดของกรุ๊ปแต่ละกรุ๊ปซึ่งทำได้ทั้งเป็น static นะครับ ก็คือค่าคงที่เลยกำหนดเลยตายตัว หรือเป็น dynamic ก็คือสามารถสั่งให้มันแสดงอะไรก็ได้ณเวลานั้นนะครับ ประมาณนี้เรา อี พี หน้าในเรื่องของ Ribbon จะเป็นเรื่องอะไรต่อไปก็ไว้คอยติดตามกันต่อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ